สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นตื่นเต้นไหมคะที่จะได้ดู EP 1พร้อมกันแบบในจอใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมาก เพราะเราก็เห็นเหมือนทุกคนค่ะเราก็เห็นแค่ teaser เห็นแค่ตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเราก็อยากเห็นตอนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ยังไม่ได้ดูเลย
พี่ตันคะหนึ่งตอนหนึ่ง EP พันเหตุการณ์จริงใช่ไหมครับพี่
เออก็ ใช้คำพูดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะเรื่องคนมันเยอะแต่ว่าเรา ก็พยายามลำดับความ ให้มันมีความน่าสนใจว่าจะพาคนดูไปทางไหนทางไหนทางไหนอยู่อะครับ ครับ
แสดงว่า EP 1นี้คือเห็นเกือบหมดทุกคนแล้วก็มีครบทุกเรื่องราวแบบ ให้หวือหวาตลอด
ก็มา
ที่เริ่มต้น
เป็นช่วงเริ่มต้นมาทำความเข้าใจกันว่าครอบครัวนี้คือใครเป็นอย่างไรแล้วกำลังจะทำอะไรกันมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
แล้วก็ ซีนอย่างซีนเปิดตัวก็โห12คนยากนะครับพี่ ที่อยู่ในซีนเดียวกัน12
ยากตอนเดินลงบันไดอ่ะ บันไดวนเหลือเกิน
ก็เป็นช่วงเปิดเรื่องที่ตั้งใจจะเล่า character ในแต่ละบ้านแต่ละคนให้มันชัดเจน ในช่วงเวลาที่สั้นที่สุดเพื่อให้คนดูได้เข้าใจมากที่สุดว่า กำลังจะได้เจออะไรความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงก็คิด ตอนถ่ายเนี่ยไม่ได้ยากแต่ผมว่ายากตอนทำบทตอนคิดมากกว่าเพราะว่าคือพอตอนถ่ายเอาเข้าจริงๆพอเราบอกว่าคนนี้อยู่เหมือนหมากรุกอะครับใครอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองว่า ใครเป็นขุนใครเป็นโคนใครเป็นเบี้ยใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ได้ยากตอนถ่ายเท่าไหร่ครับ
อีกอย่างที่คนรู้สึกแบบ คือมันเป็นการรวมตัวของนักแสดงตัวท็อปทั้งรุ่นใหญ่ ใหม่เยอะมากโปรเจกต์นี้มันแบบเตรียมงานนานขนาด
เตรียมนานขนาดไหนคือโปรเจกต์เนี้ยอาจจะเกิดก่อนผมนะหมายความว่า
ว่ายังไงคะ
หมายความว่าเขาก็เริ่มก่อตั้งโปรเจกต์ในขณะที่ผมกำลังทำเรื่องอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมมาทีหลัง
พูดจะตกใจเลย
ย้อนดึกดำบรรพ์เลยนะฮะ
นั่นแหละครับ คือ ผมคิดว่าในแต่ละช่องแต่ละค่ายเนี่ยนานๆก็จะมีโปรเจกต์แบบนี้กันอยู่ทีหนึ่งเพราะว่ามันคือการรวมหลาย generation น่ะมันต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะว่าจะเล่าอย่างไร เล่าแค่ไหนแบบไหนให้มันแตกต่างจาก ละครหลาย gen ของเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำการบ้านมัน ก็ยากอยู่พอสมควรแล้วก็พอทำการบ้านตรงนั้นเสร็จปุ๊บจะวางใครอยู่ตรงไหนใครตำแหน่งอะไรอะไรอย่างเงี้ย มัน คิดกันหลายรอบคิดกันหลายคนรอบวงอะครับ ก็เนิ่นนานอยู่พอสมควรกว่าจะออกมาเป็นแพ็คนี้ครับ ครับ
พี่นกคะทำงานแบบระหว่างสองรุ่นอย่างมันทำให้ การทำงานของเรามันแบบแปลก ค่อนข้างที่จะแบบไม่แปลกมันใหม่สำหรับพี่นกนะ
ไปถึงการแสดงการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้มีอะไรที่แบบ
ใช่
ทำให้เรารู้สึกกังวลหรืออะไรเลยค่ะด้วยความที่หนึ่งคือ พูดตรงๆคือบทมันแข็งแรงแล้วจริงๆพอบทแข็งแรงปุ๊บเราอ่านปุ๊บเราเห็นแล้วว่าแต่ละคนมี character ยังไงตัวเรามีบทบาทยังไงแล้วก็เรื่องราว มันดำเนินไปถึงตรงไหนยังไงจุดไหนที่มันแบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พอทำงานจริงถ่ายทำจริงก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยอาจจะแบบผู้กำกับน่าจะทำงานยากกว่าเพราะอย่างที่บอกเวลาเข้าทีเนี่ยบ้านนี้ก็10 กว่าคนแล้วอย่างเงี้ยค่ะกว่าจะแบบรับครบทุกคนหรือกว่าทุกคนจะได้พูดถึงเรื่องราวตัวเองหรือจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบแค่คนสองคนที่จะบอกว่าโอ้ดีใจจังเลยได้เจอน้องแหม่มเปล่าเลยค่ะน้องแหม่มแล้วยังเจอที่บ้านน้องแหม่มอีกอะไร มันก็ไม่ง่ายค่ะแต่ว่ามันพอบทมันแข็งแรงมันก็มีความสนุกสนานตรงนี้แล้วก็ ทุกคนมืออาชีพค่ะไม่มีการแยกเลยว่านี่รุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นเด็กรุ่นใหญ่หรืออะไรอ่ะทุกคนทำงานพร้อมกันได้แบบว่าเฮ้ย เหมือนเป็นทีมเดียวกัน
ให้พี่แบบรีวิวลูกๆทั้งสี่คน
ของฝั่งบ้านเรา
รีวิว
รีวิวในแง่ไหนดีล่ะคะ
ความ
การทำงานไหมการทำงานการแสดง
หลักรถ
อย่างเริ่มต้นที่ลูกชายคนโตหัวแก้วหัวแหวนคนเลยตรี
ใช่ไหมคะ หัวแก้วหัวแหวนไม่ต้องพูดถึงเขาแพรวๆอยู่แล้ว เจอกันมาตั้งแต่พาทุคาตนะคะตรีแล้วก็เหน่งอีกคนหนึ่งแต่ตรีนี่เขาก็แบบ เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลาจนตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นนักแสดง
รุ่นใหญ่แล้วว่ะเนี่ย
คุณภาพ รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่แล้วรุ่นใหญ่แล้ว
นะคะ
นี่เพราะคนนี้เนี่ยเพราะคนนี้
อืม
เพราะหลาย ๆ ท่านข้างหน้าผมเนี่ยครับ
ตรีนี่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วก็ส่วนต้นข้าวเองก็ตั้งใจมากแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีแล้วก็พยายามฝึกปรือแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอด รวมไปถึงปาวแล้วก็ซันเนี่ยก็ตั้งใจมากคือไม่ได้อวยบ้านตัวเองนะคะแต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าขอพูดถึงรุ่นใหม่ ทั้งหมดด้วยเลยดีกว่าเนื่องจากว่า บทของแต่ละคนไม่ได้ง่ายคือไม่ใช่แค่เป็นแบบเด็กๆทั่วไปตื่นมาไปโรงเรียนไปทำงานตึงตึงตึงมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคือเรื่องเนี้ย เขาเฉลี่ยบทได้ดีมากไม่ว่าจะรุ่นใหญ่หรือรุ่นใหม่คนไหนกรีนหมอดูทุกคนมีเรื่องราวทุกคน คุณพลาดเขาไม่ได้เลยอ่ะ แล้วทุกคนก็ตั้งใจยังบอกกับน้องๆว่า เฮ้ยในรุ่นเราอ่ะตอนเราเล่นเราก็ค่อยๆไต่ระดับมาเนาะว่าแบบเป็นนางเอกหวานๆก่อนไม่ได้ยากอะไรมากค่อยๆแต่ของเขามาปุ๊บเขาก็เจอบทแบบท้าทายเลยซึ่งดีที่เขาได้ปล่อยของได้ ลอง แล้วก็ได้มาเจอกับผู้กำกับเจอกับนักแสดงรุ่น รุ่นเดียวกันด้วยแล้วก็รุ่นใหญ่ด้วย ก็น่าจับตามอง
จริงๆต้องถามคนเขียนบทมากกว่าคนเขียนบทผู้กำกับ
ค่ะ
ว่าทำงานยังไงเนี่ย
ใช่
จริงๆเขาเขียนได้ยังไงแบบว่า เรานับกันกี่คนนะ
18ไอ้ 17 คนพี่นก
17 คนนะคะตัวเอกอ่ะ
โอเคมาพี่
เนี่ยแบบสองคน
ใช่
เกศ
เนี้ยทำงานยังไงเนี่ยพูดให้ฟังหน่อยซิอยากรู้เหมือนกัน
ขอดูชิปใน นี้หน่อยว่าทำไมคุณเป็นอัจฉริยะอะไรกันขนาด
อืม
ก็ คือตั้งต้นจากตัวละครเลยค่ะเพราะว่าอยากให้ละครเรื่องนี้มันแทนคนในสังคมสมัยนี้ที่หลากหลายทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเราก็ตั้งจากโมเดลก่อนว่า ถ้าเป็นพ่อแม่แบบไหนครอบครัวแบบไหนจะมีลูกแบบไหน แล้วก็ค่อยๆคิดเส้นเรื่องแต่อย่างเมื่อกี้คำถามว่าฉากแรกที่มี12คนยากจริงๆเพราะว่า ทุกคนมีโอกาสได้พูดคนละหนึ่งลายแต่ต้องแสดง character ทุกอย่างอันนี้ค่อนข้างยากเหมือนกัน
ที่แจ้งค่ะคุณผู้ชมฝากถามว่านิวกับทูมาเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆนะคะว่าหน้าเหมือนกันมากบอกคุณผู้ชมไปหน่อย
คือตอนที่ fitting วันแรกนะคะพูดเลยว่าต้องจ้องเพราะว่าแยกไม่ออก แล้วก็เราก็บอกว่าโอเคเขาเหมาะที่จะเป็นพี่น้องกันแล้วก็คือการแสดงไม่ต้องพูดถึงอย่างที่พี่แหม่มพูดไปแล้วว่าแบบรุ่นเป็นรุ่นใหม่ก็คือเราเห็นแล้วเรายังทึ่งเลย
แล้วพี่ดูล่ะคะลูกชายคนนี้เป็นไงบ้างทำงานกับน้องทีมเป็นไงบ้างครับ
อาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าพ่อกับลูกอาจจะคิดไม่เหมือนกันในการดำเนินงานหรือ ดำเนินกิจการของครอบครัวเพราะว่า
ค่ะ
วิธีคิดในการประสบความสำเร็จของผมกับน้องทีมในเรื่องนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ต่างคนต่างแข็งแรงในวิธีการของตัวเองอันนี้ก็ต้องเป็นเพราะคนเขียนบทเชื่อว่าในชีวิตจริงก็จะมีแบบนี้แหละที่เจนหนึ่งคิดไม่เหมือนอีกเจนหนึ่งแต่ก็ไปต่อในแบบของตัวเอง จะต่อแบบไหนเท่านั้นเองนะครับ
ทีมกับพ่อเป็นไงบ้างได้ไปอยู่โปรเจกต์นี้รู้สึกไงบ้าง ได้พบ
ขอสลับที่นิดนึงนะคะ ขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
เป็นไงบ้างได้ไปความรู้สึกเรื่อง
จนแบบไปอยู่นู่นเลย
จริงๆเราเคยเจอกันที่พนมนาคาอยู่แล้วค่ะตอนนั้นก็คือเหมือนเราเล่นเป็นเพื่อนกันเนาะแต่ณวันนี้เราก็เหมือน เล่นเป็นเพื่อนเหมือนกันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเล่นด้วยครับ
ใช่พนมนาคาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เกรงแล้วที่รู้สึกว่ามันก็ได้มาเจอกันได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
มาเจอกับพี่
ใช่ อันนี้คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เชื่อว่าน้องๆทุกคนรวมถึงกินด้วยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มาร่วมกับรุ่นใหญ่ ซึ่งมันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ง่าย ๆ มันยากมากๆที่จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบที่เป็นเวรี่ของช่องวันแล้วกินได้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์นี้ก็ขอบคุณทางช่องมากๆ
แต่กับ teaser เราเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ไม่หนูเป็นผู้หญิงสวยๆเรียบร้อยอยู่ในบ้านหลังนี้
ต้องมีใคร
เธออย่าคิดอย่างนั้น
อย่าไว้ใจคุณแส
ให้ไปดูใน EP 1ค่ะ จริงๆ ยังไม่ได้เล่าอะไรลึกซึ้งขนาดนั้น แต่ว่าเริ่มต้นก็คือ ให้ดูกันว่ากินอยู่ติดใคร กินอยู่ติดพี่นก แค่นั้น
กับพี่แป้งอะออกมา
เดี๋ยวก่อน
ให้ภาพเล่าเรื่องให้ภาพเล่าเรื่อง
ภาพนี้แหละค่ะเล่าเรื่องอยู่
ค่ะ พลิกเหรอคะ ปกติเล่นเป็นคนดีเนาะเล่น ก็จริงๆเรารู้สึกว่าคือเราไม่ได้เล่นโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้มานานเนาะแล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่ที่เราแบบดูเขามาตั้งแต่ตอนที่เรายังแบบยังเด็กๆอย่างเงี้ยแล้วคือเราโตขึ้นมาได้วัยที่แบบได้มาเล่นเป็นพี่น้องได้มาเข้าด้วยกันแล้วก็แบบรุ่นเด็กด้วยรุ่นแบบอย่างกรีนเนี่ยก็คือไม่เคยร่วมงานกันเราก็รู้สึกว่าแบบ มันแบบมันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่แบบเรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะรอดูพร้อมกัน
แต่กล้องก็สบายอยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องนี้เพราะว่าเจอคนที่คุ้นเคยแล้วก็ได้ร่วมงานกับ
อ๋อจริงๆจริงๆก็ ไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่ว่าการทำงานหนักๆก็น่าจะไปอยู่ที่ผู้กำกับมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากกว่าตื่นเต้นที่ได้มาเจอกับพี่ๆแค่ดูรุ่นใหญ่ก็คุ้มแล้วอะครับใช่ประมาณนั้น
โก้บ้างค่ะเป็นไงกับการมา เล่นเต็มตัวของช่องวันครั้งแรกเป็นไง
เด็กๆจะไปไหน
รู้แล้วใช่ไหมว่า
รู้แล้วครับผมก็
เอาเด็กๆลงมาดีกว่า
โอเค ครับผมก็
ย้ายนะย้ายอีก
พี่ตียืนก่อนพี่ตีเพิ่งไปพี่ตีอยู่กับผมก่อน
รุ่นพี่โรงเรียนผมนะ กรุงเทพคริสเตียนนะ
ครับคำถามอีกทีครับ
เป็นยังไงบ้างได้ในจังหวัดเต็มตัว
ก็เป็นเกียรติครับดีใจมากๆแล้วก็ได้เจอกับหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้บางคนก็เคยเจอมาแล้วบางคนก็เพิ่งรู้จักแต่ว่าทุกๆคนน่ารักมากแล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าโปรเจกต์เนี้ย พลาดไม่ได้จริงๆคือแม้จะได้แบบเป็นส่วนร่วมจะเล็กจะน้อยจะมากแค่ไหนก็ขอมีส่วนร่วมด้วยในโปรเจกต์นี้ครับ
ถามน้องๆรุ่นใหม่ได้ประสบการณ์การทำงานหรือคำแนะนำจากพี่ๆยังไงกันบ้างเรื่องนี้พี่อ้างลูกพี่ใครอ่านความวิชาเลย
ก็
ใครก่อนดี
ดูจาก line up รุ่นใหญ่เยอะขนาดนี้นะครับก็แน่นอนว่าถ่ายทอดวิชากัน
ก็เลย รุ่นใหม่
ทุกคนผมว่านักแสดงรุ่นใหม่ของเรา ได้รับถ่ายทอดวิชามาเยอะมากแน่ๆครับ อะไรก็ ผมก็งงทุกคนเดินหนีไปไหนหมด กลางเลยทีนี้ ถึงไหนแล้วนะฮะ
ได้รับถ่ายทอด
แน่นอนครับเพราะว่าเหมือนเรา เหมือนนี่คือครอบครัวหนึ่งนะครับที่แบบว่าสอนแล้วก็แลกเปลี่ยน ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตทั้งเรื่องการแสดงแลกเปลี่ยนกันทุกอย่างก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ครับ
ไล่ถัดไปที่หน้า
ของหน้าก็รู้สึกเหมือนมาโรงเรียนกวดวิชาเลยค่ะเพราะว่าพี่ๆทุกคนเหมือนแบบสอนดีมากๆแล้วก็รู้สึก appreciate มากค่ะที่ได้มาทำโปรเจกต์นี้เหมือนเป็นอีกขั้นหนึ่งในการ up level การแสดงของเราเหมือนกันค่ะ
น้องปาวลูกเป็นไง
ค่ะก็เหมือนที่พี่สันบอกว่าพวกเราเหมือนเป็นแก๊งเนอร์เซอรี่ซึ่งก็อาจจะใช่ แล้วก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วคือโอกาสอย่างนี้มันไม่ได้มีให้เราได้บ่อยๆพอเราได้รับโอกาสนี้แล้วเราก็คว้ามันไว้แล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้มันเต็มที่จริงๆค่ะ
สำหรับซันซันรู้สึกว่า โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆอีกโอกาสหนึ่งนะครับผมแล้วก็ happy มากๆครับที่ได้ทำงานร่วมกับทุกๆคนในกองเลย การที่ได้มาอยู่กองนี้เนี่ยเหมือนมาเนสเซอรี่จริงๆแหละ ได้ทั้งเรื่องของ acting ได้ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับสำหรับโอกาสดีๆแบบนี้
มาฝั่งที่ของนิวบ้าง
ครับก็ ตื่นเต้นครับที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็รู้สึกต้องใช้คำว่าเป็นเกียรติเลย เพราะว่าเวลาเหมือนเวลาไปกองไปทำงานนะครับผมไม่รู้สึกว่าไปทำงานเหมือนเราไปเรียนรู้จากพี่ๆรุ่นใหญ่เหมือนเราเข้าไปนั่งเรียนคลาส acting ครับแล้วก็ดูว่าพี่ๆเขาแต่ละคนนะ ทำงานกันยังไง แล้วเราก็จำแล้วก็เรียนรู้แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
ใช่เหมือนกับพี่นิวเลยครับรู้สึกโชคดีมากเลยที่ได้มาทำงานกับ cast นี้เพราะว่าได้เรียนรู้หลายอย่าง หลายอย่าง เนสซอรี่เลยครับแล้วทุกอย่างที่ผมได้ฟัง รุ่นใหญ่ได้สอนผมก็เก็บ
ทีมเราเข้ากับพี่ดูเยอะสุดมีอะไรพูดถึงพี่ดูไหมลูก
ก็เป็นภาษาเยอรมัน
โชคดีมากๆเลยครับผมก็คือได้เรียน
ภาษาเยอรมัน
พี่ดูมากๆเลยครับแกก็คอยสอนผมตลอดเวลาเลยครับก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะครับก็ได้ ท่าน
สำหรับพวกเรา spoil หน่อยนะ เพราะเห็น teaser ออกมาแล้วแต่ละคนก็ดูแบบว่า มันเหมือนเป็นตัวละครที่ต้องขุดออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีใครจะ spoil หรือเปล่าต้องติดตามพวกเราไหม
เอาว่าทุกตัวละครมีบทบาทของตัวเอง แล้วก็ มีจุดอะไรสักอย่างที่มันจะนำพาไปซึ่งเหตุการณ์บางอย่างของตัวเองละกันค่ะ เหมือนที่พี่แหม่มบอกบนเวทีเลยค่ะว่า เขาเกลี่ยบทได้ดีมากๆนะว่าทุกตัวละครอะมีเรื่องของตัวเอง อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆ เพราะว่าเข้มข้นทุกตัวละครเลย
สุดท้ายแล้วให้ ทายาทหมายเลข1ตัวจริงมาฝากละครเรื่องนี้หน่อย
มา
ค่ะ
ใหญ่ ตอนนี้มันงงไปหมด
อันนี้น้องเล็กสุด
ก็ฝากตัวด้วยนะครับเป็น new gen ใหม่ของช่องวัน ก็ขอฝากทายาทหมายเลข1ด้วยนะครับ จริงๆแล้วตัวละครผมเชื่อว่าตอนหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นเรื่องราวหรือเปิดเรื่องมาจะเห็นตัวละครทุกตัวว่าดำเนินเรื่องเป็นยังไงทุกตัวจะมีปมและมีเรื่องราวของแต่ละตัวที่แตกต่างกันไป แต่เชื่อว่าทุกคนมี part ของตัวเองให้ทำทุกตัวครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามไปด้วยกัน และที่สำคัญเลยอยากจะบอกว่า อย่าไว้ใจช่องวันครับครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยว insert
ครับขอบคุณครับ